สวัสดีครับในช่อง PALM ZAKING นะครับ จะพามาดู mythic ด่าน Easter Egg นะ นี่ น้องเขาไม่ตามนะ <laughs> ไม่เดินตามไม่รู้เป็นเพราะอะไร bug หรือเปล่า นี่นะ damage 120นะ เลือด 3.5K นะ เวล1นะเนี่ย ไป เราไปตีกล่องกันนี่ว่า เอาไม่มาจริงด้วย นี่ตัวอื่นมานะเห็นไหมน้องจะมาแบบยืนนิ่งไม่รู้เป็นไร สงสัยเขินไม่อยากออกกล้อง <laughs> โอเคแล้วก็เดินไปกันนะครับ นี่นะจะไปตีกล่องนะ นี่ไม่ต้องดูเงินพี่นะเงินพี่จน จนรหัสนี้แหละ <laughs> โอเค ไปจะไปตีกล่องกัน ตีกล่องไหมไม่ตีกล่องกันนานนะน้องน่าจะนานเลยตีกล่องนานเรามาตีนกแก้วดีกว่า นี่มาตีนะดูเลยน้องตี มาแล้วน้องมา นี่ตี ตีสิโอ้ทำไมถัดไปตีนู่นน่ะ หนู หนูไปตีนู่นฮะ เอา นี่คือดูนะนกแก้วมันตีน้องไม่ได้ด้วยนะตีน้องมังกรไม่ได้เอสเตอร์นะก้อน อีสเตอร์ ก็มันก็ชื่ออีเวนต์ใช่ป่ะโอเค ตีนะดูน้องเลื่อนมันลดเลยนะก็ถือว่าดีเผื่อแบบเวลาเจอตัวอะไรเราก็แบบอันนี้ได้เลยไม่ต้องกลัวตาย ปล่อยน้องตีไปตี240นะเหมือนจะคูณ2ใช่ไหม พอน้อง damage 120น้อง damage 120ถ้าจะไม่ผิด ตีตาย ตายตายเร็ว ตายเร็วเร็วอู้ ตีกันนี่ นะ ตีโอ้90ไม่ขึ้น90พอเลือดน้อยเลือดน้อยโอเคนะก็นี่นะ ตีใส่เข้าออกใส่ออกไม่ได้เดินก็ไม่เดินตามโอเคนะสำหรับ รีวิวก็มีแค่นี้แหละขอบคุณครับ เจอกันบาย